การบริหารจัดการน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งของจังหวัดจันทบุรีจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
โครงการอ่างเก็บน้ำพวาใหญ่เป็นโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่กรมชลประทานบรรจุไว้ในแผนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและเตรียมเดินหน้าจัดทำโครงการตามแนวทางบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในจังหวัดจันทบุรี โดยโครงการดังกล่าวตั้งอยู่ที่ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี กรมชลประทานได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาสำรวจออกแบบวางแผนหลักการพัฒนาแหล่งน้ำแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันมีราษฎรอาศัยอยู่มากกว่าสามร้อยครัวเรือนและพร้อมที่จะไปทำกินในพื้นที่อื่นเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่แต่ก็ยังห่วงเรื่องค่าชดเชยการเวนคืนที่ดินที่มีปัญหาเรื่องการถือครอง
มีความคิดแตกแยกกันอยู่ นะฮะที่มีการอนุมัติ ในการก่อสร้างอ่างไปแล้วนะฮะแต่ ระยะถึงปัจจุบันเองเนี่ย การเวนคืน กับราคาที่ดินเนี่ยมันไม่ เหมาะสมกับภาวะปัจจุบันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมานะฮะตรงนั้นน่ะคือปัญหาใหญ่ถ้าถามประชาประชาชนทั้งตำบลเนี่ยนะฮะเขาก็ยังอยากได้อ่างตรงนี้อยู่
จังหวัดจันทบุรีได้รับมอบหมายจากรัฐบาลจัดโครงการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ กรณีโครงการ เพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยโดยกำหนดจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป
แต่ถ้าเขามีความจำเป็นต้องสร้าง ก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าค่าตอบแทนเนี่ยสำคัญ ถ้าคิดจะต้องทำก็ต้องให้ค่าตอบแทนเนี่ยสมควร
หากการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีประชาชนเห็นด้วยโครงการอ่างเก็บน้ำพวาใหญ่จะเริ่มดำเนินการได้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในวงเงินงบประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านบาท จุดที่ตั้งโครงการอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด บ้านบ่อชะอม ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว เป็นแหล่งน้ำต้นทุนในด้านการเกษตรกรรม การอุปโภค บริโภค ของราษฎรในพื้นที่โครงการที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก โดยกักเก็บน้ำได้มากถึง หกสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์มากกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ไร่ รวมทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำแก่ประชาชน ป้องกันแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในลุ่มน้ำวังตะโนด เวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเป็นเสียงสนับสนุนหรือคัดค้านอย่างบริสุทธิ์ ยุติธรรม ตามหลักประชาธิปไตย ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามามีส่วนร่วม โดยเฉพาะราษฎร ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ผู้เสียประโยชน์ และผู้ได้ประโยชน์
วันที่ หก ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี้ย ตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ที่ราชภัฏจันทบุรีนะครับ ซึ่งก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ และพี่น้องในจังหวัดจันทบุรีนะครับ เอ่อ มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นในการสร้างอ่างเก็บน้ำพวาครั้งนี้ เอ่อ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสตามวิถีประชาธิปไตยตามระเบียบที่กฎหมายกำหนดครับ
ถึงเวลาแล้วที่ชาวจันทบุรีจะได้รวมพลังร่วมแสดงความคิดเห็นเรื่องการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและยั่งยืนไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของหน่วยงานหรือกลุ่มคนใดแต่เพื่อประโยชน์ของชาวจันทบุรีอย่างแท้จริง วันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นณหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปโดยพร้อมเพรียงกัน